ตอนนี้เราอยู่กับ พี ดี คู่จิ้นแห่งปีนี้
คู่จิ้นเขาหล่อเนาะ
หล่อ อยากจิ้นด้วยอ่ะอยากจิ้นด้วยได้ปะ
เธอเลือกใคร จิ้นแบบรักสามเศร้าเหรอ
ไม่เลือกขอเข้าไปอยู่ตรงกลางเลย
มามามา
ไม่เอา
เธอถือกล้องให้
มัดรวมมาเลย นี่นะครับ ตอนนี้ก็อยู่กันที่เซ็นทรัล โอ๊ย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 
อ้าว นี่ไง นี่เขารวมตัวกัน
อ่ะไปไป
สองคนนี้เข้า
ไปเร็วไปเร็ว สวัสดีทุกคนนะคะตอนนี้เดี๋ยวเรามาไลฟ์บรรยากาศแบบว่าก่อนจะเริ่มงาน Miss Grand Fan Meet ภาคเหนือนะครับตอนนี้อยู่กันที่ เซ็นทรัลพลาซ่า แอร์พอร์ตนะครับ หรือว่าอะไรนะโรบินสัน
เซ็นทรัลแอร์พอร์ตเซ็นทรัลเชียงใหม่แอร์พอร์ต
อ่าเซ็นทรัลเชียงใหม่แอร์พอร์ต
ขออีกเซตหนึ่งนะครับ เซ็นทรัลพลาซ่าเชียงใหม่แอร์พอร์ต
โอเค คนที่นี่เขาเรียกโรบินสันเหรอใช่ไหมคนเชียงใหม่เขาจะรู้จักกันว่าโรบินสัน
ใช่
มาพีดี
ทีมหน้าจอรอชม พี่ฟ้าหวยออกห้าสามใช่เมื่อกี้อิงฟ้าบอกว่าในด้อมให้ใช่ไหมเอ่ยห้าสามออกตรงๆเลย
หรอ
ใช่ห้าสามสองตัวท้ายเอ๊ะสองตัวล่างไม่ใช่สองตัวท้าย ใคร
ขอเข้า